ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วยโอ๊ย
ร้องไปเถอะไม่มีใครเขามาช่วยแกหรอกพอแกหมดแรงอ่ะแกก็จะหล่นมาโดนตะปูพวกนี้เอง
คุณทำแบบนี้ทำไม คุณต้องการอะไร
ฉันก็ต้องการให้แกรู้ไงว่าแกไม่ควรมาเป็นศัตรูกับฉัน แล้วต่อไปเนี้ยแกก็ต้องทำตามคำสั่งของฉันเท่านั้น
คำสั่งอะไร
แกต้องไปบอกพ่อของแกว่าแกเนี่ยอนุญาตให้เขาแต่งงานกับฉัน
ไม่มีวัน คุณไม่ได้รักพ่อของหนู คุณก็แค่อยากได้เงินจากพ่อของหนู
นี่น้องทอฝัน รู้ดีนักนะถ้างั้นเนี่ยแกก็รีบไปบอกพ่อของแกสิไม่งั้นอ่ะแกเจอดีแน่
นางแม่มดใจร้ายฉันจะไม่มีวันให้แกได้แต่งงานกับพ่อเด็ดขาดไม่มีวัน โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ตามค่ะตาม ทอฝันค่ะทอฝันหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวนะบิว ใจเย็นนะ คุณเห็นทอฝันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เมื่อเช้าอะค่ะฉันล้างจานอยู่แล้วทอฝันแกก็นั่งเล่นตุ๊กตาอยู่ที่หลังบ้านค่ะ พอล้างจานเสร็จฉันจะไปกวาดใบไม้ที่หลังบ้านนะคะ พอออกไปทอฝันก็ไม่อยู่แล้วอะ
ทอฝัน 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 ทอฝัน
นางทอฝันตกลงมาแบบเนี้ยแผลเต็มตัวแน่ๆเลยอะ
ทอฝัน
ไม่เป็นไรนะคะ
ทอฝันอยู่ไหนลูก ทอฝัน
หนูอยู่นี่ค่ะ
ทำไมนางทอฝันถึงไม่มีแผลเลยอะเป็นไปได้ยังไงอะ
นี่หนูหายไปไหนมาลูก รถเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
หนูไม่เป็นไรค่ะพ่อ พ่อเป็นห่วงหนูเหรอคะ
อ๋อพ่อก็ต้องเป็นห่วงหนูสิ พ่อมีหนูคนเดียวนะ แล้วพ่อก็รักหนูมากด้วย รักยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นเลยนะรู้ไหม
อืมแต่ดูท่าทางของน้องบิวแล้วเนี่ยไม่เป็นห่วงหนูเลยนะคะ
ทอฝัน ทำไมหนูพูดแบบนี้ล่ะจ๊ะ นะเป็นคนไปตามพ่อของทอฝันมาเลยนะ
เหรอคะ แล้วน้าบิวได้บอกพ่อหรือเปล่า ว่าน้าบิวเป็นคนเอาตะปูพวกนี้มาวาง พ่อคะน้าบิวเขาอยากให้หนูโดนตะปูตามค่ะพ่อ
ทำไมลูกคุณพูดแบบนี้อะคะ ฉันเนี่ยนะจะทำแบบนั้น นี่มันข้อหาทำร้ายร่างกายเลยนะคะ
นี่ทอฝัน หนูจะพูดแบบนี้โดยไม่มีหลักฐานไม่ได้นะ แบบนี้มันเท่ากับใส่ร้ายคนอื่นเลยนะ ทีหลังจะทำแบบนี้อีก พ่อไม่ชอบเข้าใจไหม
แต่พ่อคะ พ่อคะ พ่อ
คราวนี้แกโชคดีแต่คราวหน้าแกไม่โชคดีแบบนี้แน่คอยดู เฮ้ย ทำไมเด็กนั่นมันไม่มีแผลเลยอะ หรือว่า จะมีคนมาช่วยมันเป็นไปไม่ได้อะที่มันลงมาเองแล้วจะไม่มีแผล หรือว่า แกใช่ไหมที่ยังวนเวียนช่วยลูกแกอยู่เป็นผีเนี่ยทำไมไม่อยู่ส่วนผีมายุ่งกับคนทำไม
เสียงอะไรอะบิว ทำไมเป็นแบบนี้อะเกิดอะไรขึ้น
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะฉันอยู่ของฉันดีๆอยู่ๆกรอบรูปอะมันก็ตกลงมาค่ะ
เขาคงเป็นห่วงทอฝันนะ ไม่อยากให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้น อดทนหน่อยนะบิว ถ้าคุณชนะใจทอฝันได้เมื่อไหร่เนี่ย ผมถึงจะแต่งงานกับคุณได้
ไม่เป็นไรค่ะฉันเข้าใจฉันจะรอวันที่ทอฝันเนี่ยมั่นใจในตัวฉันนะคะ
พ่อคะ พ่อจะไปอีกแล้วเหรอคะ หนูไม่อยากให้พ่อไปเลย
พ่อไปทำงาน อาทิตย์เดียวเดี๋ยวพ่อก็กลับ
มานี่มา คุณไปเถอะค่ะ ฉันดูแลทอฝันได้
งั้นผมไปก่อนนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ไปก่อนนะลูก
ทีเนี้ยแกก็อยู่กับฉันแค่สองคนละ ถ้าแกดื้อเนี่ยแกคงรู้นะว่าแกจะโดนอะไรอ่ะ พ่อแกกลับมาช่วยแกไม่ทันหรอกกว่าพ่อแกจะกลับมาเนี่ยแกก็คงตายแห้งไปแล้ว
ไม่ อย่าทำหนู
มานี่
ไม่ปล่อยปล่อย
มานี่ แกอยู่ที่นี่แหละ แล้วก็ห้ามเข้าบ้านด้วยจนกว่าฉันจะอนุญาต เฮ้ย แฟนฉันมาแล้ว
แม่จ๋า แม่ แม่ โอ๊ย โอ๊ย ต้องเป็นแม่แน่ๆเลยอะที่มาช่วยเราอะ แม่จ๋าแม่อยู่ไหนอะ หนูคิดถึงแม่มากเลยอะ ตั้งแต่เช้าอะหนูยังไม่ได้กินอะไรเลยอะ ตอนเนี้ยหนูหิวมากเลยค่ะแม่ แอปเปิลมาจากไหนเนี่ย แม่แน่ๆเลยแม่ต้องมาช่วยเราแน่ๆเลย ขอบคุณนะคะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ง่วงยังเลย แวะจอดแถวนี้ดีกว่า ที่รัก ที่รักคุณกลับมาหาผมแล้ว นี่คุณ กำลังจะบอกอะไรผมอะ ทอฝัน ทอฝัน ทอฝันจะเป็นอะไรไหมลูก ทอฝันทอฝันจะเป็นอะไรลูก ทอฝัน เฮ้ย นี่เราฝันแบบเนี้ย
ไง รู้ป่ะ ได้ข่าวว่าดื้อนักเหรอ
ที่รัก ฉันรำคาญนางเด็กนี่เต็มทีแล้วอะตอนนี้พ่อมันก็ไม่อยู่แล้วฉันว่ารีบๆจัดการมาสิเถอะ
ได้เลยจ้ะที่รัก เดี๋ยวตัวแสบ
อย่าเข้ามานะ
อยู่เฉย
แม่แม่ช่วยหนูด้วยแม่
อยู่เฉย
แม่
เฮ้ย นางผีบ้าแกก็ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ไปผุดไปเกิดสักที อ๋อ หรือแกอยากโดนจับลงหม้อถ่วงน้ำใช่ไหม แกอยู่ไหน โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย นางผีบ้า นี่แกตีหัวฉันเหรอแน่จริงอ่ะแกก็ออกมาสิอยู่ไหนออกมาแกคิดเหรอว่าแกเนี่ยจะปกป้องลูกของแกได้ผีมันจะสู้คนได้ยังไงวะ ฉันจะตีแกให้ตายเลยมะนี่ เฮ้ย เฮ้ย นางผีพระนี่แกทำอะไรฉันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บิว
โอ้ย
พ่อ
ทอฝัน ไม่เป็นอะไรแล้วนะลูก
พ่อ พ่อมาช่วยหนูทันเวลาพอดีเลย
คนที่มาช่วยหนูอ่ะคือแม่ต่างหากลูกแม่เขามาปรากฏตัวให้พ่อเห็นทำให้พ่อรู้ว่าหนูตกอยู่ในอันตราย
ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะพ่อที่แม่เขามาช่วยหนู
ผีเหรอไหนมันอยู่ไหนออกมาสิแน่จริงอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมฉันขยับตัวไม่ได้อะ ใครก็ได้ช่วยฉันที โอ๊ย อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ ออกไปออกไปอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาออกไป ช่วยด้วยออกไป ออกไป ฉันกลัวแล้วอ่ะอย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันจะฆ่าแกให้ตายเลยคอยดู อย่าเข้ามานะฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะฉันกลัวแล้ว
พ่อคะ ทำไมนบิวเขาดูเหมือนคนบ้าเลยอะคะ
นบิวเขาได้รับผลกรรมที่เขาทำแล้วนะลูก เห็นไหมว่า ต่อไปจะทำอะไรเนี่ยเราต้องคิดดีๆนะครับ ทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว รู้ไหมลูก
ชนแก้วกันหน่อยไหมคะ
ได้สิครับ
มาเต้นรำกันไหมคะ
ผมเต้นไม่เป็นนะครับ
มาเถอะนาคุณ
คุณ
ไปไหนดีคะคุณลูกค้า
เฮ้ยคุณ ขึ้นมาทำไมอ่ะ
ยิ้มหน่อยสิคุณ
เฮ้ยคุณถ่ายรูปผมทำไมอ่ะ ผมไม่ได้อนุญาตให้คุณถ่ายรูปผมนะครับ นี่ตกลงว่าคุณเป็นใครเนี่ย
เกออกรถเลย
รับทราบค่ะ
นี่พวกแกรู้จักบ้านฉันด้วยเหรอ พวกแกเป็นใครกันแน่เนี่ย
<laughs> แหม ใจร้อนจังเลยนะครับคุณอาร์ต
ใครส่งแกมาทำเรื่องแบบนี้
ขี้สงสัยจังเลยนะคะ ถามนั่นถามนี่อยู่ได้
พี่ ไปเอาเอกสารมา
เอกสารขายหุ้น นี่มันอะไรกันเนี่ย
ก็ตามที่แกเห็นไง มีคนเนี่ยจ้างฉันให้มาเอาลายเซ็นของแก แกก็รีบๆเซ็นซะนะจะได้จบจบ
ไม่มีทางอ่ะ ฉันจะไม่ยอมเซ็นหุ้นให้ใครหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีทางเลือก คงต้องจับคุณเนี่ยส่งตำรวจ
พวกแกต่างหากที่โดนตำรวจจับอ่ะ
งั้นเหรอวะ เอาเป็นว่าแกเนี่ย เป็นคนวางยาให้ผู้หญิงกิน ฉันกับกี้ เป็นพลเมืองดีเข้ามาช่วย พอแกมีคดีติดตัวเนี่ยบรรดาหุ้นส่วนของแกเนี่ยก็จะกดดันให้แกถอนหุ้นอยู่ดี
ฉันไม่ได้มองผู้หญิงคนนี้ เมื่อผู้หญิงคนนี้ตื่นขึ้นมาตำรวจจะรู้ความ
ก็จริงอยู่นะ แต่น่าเสียดายนิดหน่อยนะ เพราะน้ำว้าเนี่ย เป็นคนของฉัน <laughs> แล้วพอยายนี่มันตื่นขึ้นมาเนี่ยนะ <laughs> มันก็จะชี้ตัวว่าแกเนี่ยเป็นคนผิด แล้วถ้าแกไม่ยอมรับ ก็ต้องตรวจร่างกาย แล้วถ้ามันเจอยานอนหลับในร่างกายแล้วล่ะก็ แกก็เกม <laughs> รีบๆเซ็นนะ จะได้ปิดจ็อบ
ก็ได้ ฉันเซ็นก็ได้
หยุดนะครับ รบกวนทุกคนอยู่ในความสงบด้วยนะครับ ผมได้รับแจ้งมาว่ามีการลักพาตัวมาในบ้านหลังนี้ครับ
เออคุณตำรวจครับคือผมกับแฟนเนี่ยมาช่วยผู้หญิงที่นอนหมดสติอยู่ตรงนี้ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
งั้นคุณก็คือผู้ก่อเหตุใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ผมครับสองคนนี้พยายามแบล็กเมลผมครับ
คุณตำรวจครับ ผมว่ารอให้เหยื่อตื่นก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวก็รู้ความจริงเอง
ไม่ต้องรอละค่ะ ฉันตื่นละ
นั่นไงครับเขาตื่นแล้วอ่ะคุณตำรวจลองถามเขาดูสิครับ
คุณใช่ไหมครับที่โดนมอมยา
ใช่ค่ะ
คนนี้ใช่ไหมครับที่มอมยาคุณ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วใครมอมยาคุณล่ะครับ
สองคนนี้ค่ะ
ไอ้นี่ เธอเธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ
คุณกำลังโดนแบล็คเมล์อ่ะ อยู่นิ่งๆ แล้วก็เล่นตามนั้นไว้ มีแท็กซี่จอดอยู่หน้าร้าน คุณไปขึ้นรถคันนั้นก่อน
อีนางน้ำว้าแกกล้าดีไงมาพูดแบบนี้อยากตายหรือไง คุณตำรวจคะ ฉันกลัวค่ะ
นี่คุณ คุณกล้าข่มขู่เหยื่อต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเหรอครับ
เปล่านะคะเปล่า ก็มัน
เออ คุณตำรวจครับ คือบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านของผู้ชายคนนี้ครับ ผมเนี่ยจะลักพาตัวผู้หญิงคนนี้มาที่บ้านของเขาทำไมอะครับ
ก็เพราะว่าฉันเป็นแฟนคุณอาร์ตไงคะสองคนนี้ค่ะจับฉันมาข่มขู่เพื่อจะให้คุณอาร์ตเนี่ยขายหุ้นให้กับมันค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงครับ นี่คือเอกสารที่สองคนนี้มาขู่ผมครับ
งั้นผมขอเชิญคุณสองคนไปโรงพักด้วยนะครับ
เฮ้ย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 ผมไม่ไป
จับมาไปเลยค่ะคุณตำรวจแล้วก็อย่าปล่อยให้สองคนนี้ทำแบบนี้อีกนะคะ
จับเลยนะนั่งน้ำหวะ ไปไปไปครับ
บอกผมมาได้ไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เท่าที่รู้เนี่ย คุณเป็นพวกเดียวกันนี่
ฉันก็แค่ตอบแทนบุญคุณคนที่เคยช่วยฉันไว้เท่านั้นเองอะค่ะ
บุญคุณอะไรอ่ะ เราไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำอ่ะ
มองหน้าฉันให้ดีสิคะ
เฮ้ย นี่ เธอนั่นเองอ่ะ
ใช่ค่ะ ฉันเอง โห หอมจังเลยอะ ข้างในคงมีอาหารอร่อยอร่อยเต็มไปหมดเลย
นี่เธอมาอีกแล้วเหรอ ครั้งที่แล้วโดนน้ำสัตว์ไปยังไม่เข็ดใช่ไหม
เอ่อ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ใส่หัวเอาไปจากร้านฉันเลยสกปรกไป
เดี๋ยวคุณครับ ใจเย็นๆก่อนก็ได้ครับ
เย็นไม่ได้หรอกค่ะคุณยายเนี่ยมันมาหลายรอบแล้วพวกขอทานชั้นต่ำ
เดี๋ยวผมจ่ายค่าอาหารให้เขาเอง
แบบนั้นก็ไม่ได้หรอกค่ะคุณเดี๋ยวร้านจะเสียชื่อเสียงที่มีคนจรจัดมานั่งกินข้าวอยู่ในร้าน
นี่ร้านคุณเหรอครับ
ถึงไม่ใช่ก็ใกล้เคียงค่ะฉันเป็นผู้จัดการสาขานี้ฉันมีสิทธิ์ขาดที่นี่
แต่ว่าผมเป็นเจ้าของร้านอาหาร บี เอส ซี ทุกสาขา
ขอโทษจริงๆค่ะท่านประธานหนูไม่รู้ว่าท่านประธานจะมาทานอาหารที่นี่ค่ะ
ต่อให้ไม่รู้ว่าผมเป็นใครเนี่ย คุณก็ควรพูดจาให้เกียรติผมในฐานะลูกค้าไม่ใช่มาต่อปากต่อคำแบบนี้
ขอโทษจริงๆค่ะท่านประธานขอโทษค่ะ
ไปจัดอาหารมาอีกชุดให้กับผู้หญิงคนนี้
ได้ค่ะได้ค่ะ
เขาจะนั่งทานกับผมที่นี่
ค่ะค่ะท่านประธานได้ค่ะ
ค่อยๆกินก็ได้มันไม่หมดหรอก ไม่อิ่มค่อยสั่งเพิ่ม
อืม ขอบคุณจริงๆนะคะคุณนี่ ใจดีจริงๆเลยอ่ะ
ถ้าวันหลังหิวข้าว ก็มาทานที่นี่ได้นะ พนักงานสาขาเนี้ย คงไม่มีใครกล้าไล่คุณแล้วแหละ
อืม ค่ะ
ฉันต้องไปแล้วอ่ะ มีโอกาสคงได้เจอกันใหม่นะ
ค่ะ
ค่อยๆกินละ แล้วไงกลายมาเป็นโจรแบบนี้
<laughs> พอดีว่าฉันไปบังเอิญเจอสองคนนั้นมาค่ะ เบย์อะเขาเป็นมิจฉาชีพรับจ้างทำงานสกปรกอะค่ะ แล้วเขาอะก็ชอบหาผู้หญิงที่ไม่มีบ้านไร้ญาติขาดมิตรแบบฉันมาทำงานด้วย กี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แต่ดูเหมือนว่ากี้เนี่ยเขาจะชอบเส้นทางนี้มากกว่าฉันนะคะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองอ่ะ งั้นก็แสดงว่า เธอรู้ว่าเหยื่อคนต่อไปคือฉัน เธอก็เลยตลบหลังพวกนั้นงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้เธอไม่ลำบากเหรอ
ก็คงลำบากละค่ะ แต่ถึงฉันจะเป็นแบบนี้เนี่ย ฉันก็ทำกับผู้มีพระคุณอย่างคุณไม่ลงหรอกค่ะ
คิดจะทำเรื่องแบบนี้อีกหรือเปล่า
ไม่แล้วล่ะค่ะ ฉันทำไปแค่เดือนเดียวอ่ะ ฉันก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการอะ
ฉันดีใจนะที่เธอคิดได้อะ
ฉันกลับไปลำบากแบบเดิมดีกว่าค่ะ ดีกว่ารู้สึกผิดในใจอยู่แบบนี้
ฉันเอาใจช่วย
ค่ะ ขอบคุณคุณมากนะคะที่ไม่ซัดทอดฉันน่ะ คุณช่วยฉันเอาไว้อีกแล้วอ่ะ ฉันไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ
เดี๋ยวก่อน
คะ
เธอทำงานกับฉันไหม
ฉันเหรอคะ
มาเป็นมือขวาให้ฉัน คอยดูแลฉัน เธอสนใจไหม
สนใจค่ะ ฉันทำได้แน่นอนค่ะ จะให้บุกป่าลุยไฟที่ไหนเนี่ย บอกมาได้เลยนะคะ
<sighs> ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก เอาเป็นว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย เธอคือคนของฉัน ตกลงไหม
เอ่อ ตกลงค่ะ